ลักษณะประการที่สองของดาเนียลที่ทำให้ดูเหมือนว่าเขาดำเนินชีวิตสอดคล้องกับการที่เขาเป็นผู้ที่ ทรงรักมากก็คือดาเนียลถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกโอกาสนอกจากเขายำเกรงพระเจ้ามากกว่าเกรงกลัวมนุษย์แล้วเขาถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกๆโอกาสมีครั้งหนึ่งในดาเนียลบทที่สองเมื่อเนบูคัดเนสซาร์ ฝันไปแล้วตื่นมาจำไม่ได้ฝันอะไรก็ไม่รู้ก็เลยสั่งพวกโหรมาช่วยทำนายหน่อยสิโหรก็บอก พระองค์พระราชาคือว่าไม่มีใครเขาถามแบบนี้หรอกต้องบอกฝันมาก่อนถึงจะทำนายได้พระราชาก็เลยจะสั่งฆ่าโหรทั้งโหรและนักปราชญ์ทั่วแผ่นดินบาบิโลนเลยแล้วดาเนียลก็มาเข้าเฝ้าแล้วบอกว่าบอกว่าเดี๋ยวไปทำนายฝันให้แล้วก็กลับไปอธิษฐานกับเพื่อนสามคนแล้วก็มาบอกพระราชา เมื่อแดเนียลรู้แล้วพระเจ้าเปิดเผยความลับให้กับแดเนียลว่าความฝันนั้นคืออะไรแดเนียลมาเข้าเฝ้าพระราชาแล้วแดเนียลพูดอย่างนี้ ในดาเนียลบทที่สองข้อที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ดาเนียลทูลกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ว่าไม่มีนักปราชญ์หรือหมอดูหรือโหรหรือหมอดูฤกษ์ยามคนใดจะเปิดเผยความล้ำลึกซึ่งพระราชาได้ไต่ถามได้ แต่มีพระเจ้าองค์หนึ่งในฟ้าสวรรค์ ผู้ ทรงเปิดเผยความล้ำลึกทั้งหลายพระองค์จะทรงให้พระราชาเนบูคัดเนสซาร์รู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในยุคสุดท้ายและนิมิตที่ผุดขึ้นมาในพระเศียรของพระองค์บนพระแท่นบรรทมนั้นแดเนียล เมื่อรู้ความลับแล้ว เมื่อเขามาหาพระราชาเขาไม่ได้บอกว่าพระราชาเนบูคัดเนสซาร์ครับ ผมเนี่ยเก่งมากในที่สุดผมรู้แล้วครับเปล่าเลยแดเนียลบอกว่าไม่มีใครรู้หรอกผมเองก็ไม่รู้ผมก็เป็นนักปราชญ์คนหนึ่งไม่มีใครรู้มีแต่คนเดียวผู้เดียวที่รู้คือพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่จะสามารถเปิดเผยความลับนี้ได้ เราเห็นอะไรจากลักษณะของแดเนียลแดเนียล ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกสิ่ง ใครก็ตามถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าจะประทานเกียรติให้กับผู้นั้น ใครก็ตามที่แย่งเกียรติของพระเจ้า ไอ้เกียรติที่เขาแย่งไปเนี่ยพระเจ้าก็จะเอาคืนและที่เขามีอยู่ก็จะถูกนำไปเสีย ในการกระทำทุกอย่างในชีวิตของเราให้เราดำเนินตามลักษณะของแดเนียลเช่นนี้เถิดก็คือการถวายเกียรติแด่พระเจ้าเสมอในทุกสิ่ง ให้เรารู้ตัวว่าทั้งหมดที่เราเป็นที่เรามีเกิดขึ้นได้ความสามารถของเราไม่ใช่เพราะเราเก่งหรือเราดีเลยแต่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ประทานให้กับชีวิตของเรา